ของจริงไม่ได้อิงนิยายครับ
อันนี้เครื่องหั่นนะครับทำการทดลองครับ
การหั่นสมุนไพรนะครับ
ครับผม เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับฟางครับ ครับ ตัวนี้ราคาสี่หมื่นห้านะครับ ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับครับตัวนี้ สี่หมื่นห้าครับ ราคานี้ ครับ
โอ้บางมากเลยเนาะ
ครับ อ่าพอแล้วครับพ่อหมอพอแล้ว หยุดก่อนหยุดก่อนไม้ยาวผมจะหมด <laughs> ผมมาท่อนเดียวที่ลอง
อันนี้อันนี้ไม้ยาอะไร
อันนี้ไอ้ฟางครับ
ฝางครับ ฝาง
อ๋อ
ที่เป็นไม้แข็งที่สุดเลยครับ
ที่เป็นที่ต้มกินน้ำฝาง
ครับผม
ครับครับ
สีแดงอะเนาะ
ครับเป็นไม้
ผมครับอันนี้
ขนาด
เนื้อแข็ง
คือฟาง
ไม้มันยังไม่แดงเลยเนาะ
อันนี้
ครับ
แต่ไปต้มทำไม
ไม้อ่อนอยู่ครับ
ครับ
อ่อน
เราผมมี
ฟางฟาง
ผมมีจำหน่ายด้วยครับมัดละยี่สิบบาทก็มีครับ
อืม
อันนี้มาสาธิตครับ
ครับตัวนี้ อันนี้ตัวนี้สาธิตดูเป็น
ผมสาธิตไปสาธิตมาคงจะหมดครับ
ครับ อันนี้ผมขายเครื่องมือครับผม
อ๋อจะขายเครื่องมือ
ครับแล้วตัวนั้นก็เป็นเครื่องหั่นเหมือนกันครับตัวเล็กครับผมอันนี้สามพันครับ
อันนี้แบบโบราณนะครับ
ครับในแบบภูมิปัญญาครับ
แบบโบราณมีนะครับแบบโบราณ
ครับ อันนี้ผมยังไม่ตอกแท่นครับผม
อันนี้คือแบบโบราณครับ
ผมยังไม่ตอกแท่น
ยังไม่ถึงวันแรกเลยนะ
ครับอันนี้ผมไม่ได้ตอกตัวหัวเนี่ยยังไม่ตอกเลยครับผมก็จะกระดกครับผม
อ่าอันนี้แบบโบราณนะครับ อันนี้คือแบบโบราณ
ครับ ครับที่จริงแล้วต้องตอกไม้ตัวนี้ผมผมยังไม่ตอกครับผมเนี้ยไม่กระดกครับ ยังไม่ประกอบเขา
ครับสมัยก่อนครับมันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับนี่ครับผมที่หั่นออกมาเนี่ยผมอันนี้จะแข็งมากครับผมนี่ฝางครับฝาง้
โอ
ครับไม้แข็งครับ มันต้องตอก
แต่ใช้แรงเยอะอ่ะ
มันต้องตอกหัวนี้ก่อนครับแล้วให้แล้วก็ต่อนี่ออกดีๆมันก็จะ
อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ ใช่ไหม
ครับยังไม่เสร็จครับว่าผม
ครับ
ถอดออกครับผม
แบบโบราณครับ
ครับต้องยึดหัวตัวนี้ครับผมเนี่ยทำยึดกระดกครับก็อย่างนี้
แบบโบราณใช้แรงขนาดไหนครับ
ใช้แรงอยู่
อันนี้ไม้มันแข็งครับตัวนี้ครับผมผมถอดหัว
อันนี้ขายเท่าไหร่
สี่หมื่นห้าครับ ครับตัวนี้สี่หมื่นห้าครับ โอเคครับผม ครับ
เออโอเค ลูกใครครับ
ลูกไม่ใหญ่สอนครับ ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ